สวัสดีครับ กรงนกเขาใหญ่นะครับ ตะกับฝาพัดลม ตาข่าย ตาข่ายเหล็ก เสร็จแล้วนะครับ ใส่น้ำใส่นกก็ถือว่าผ่านนะครับ มีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เพียบครับ ดูนี่นะครับ หัวกรง นี่ครับไม้หน้านิ้วนะครับ ไม้ธรรมดาครับเป็นไม้ยางนะครับ ไม้ก่อสร้างครับเขาไม่เอาแล้วครับเขาไม่เอาแล้วครับผมเอามาทำครับ ส่วนนี้ก็ใช้ไม้แผ่นรองครับ ทากาวแล้วก็ กำลังเป็นสกรูส่วนนี้ครับ เหล็กไฟฟ้าครับอันผมมีเยอะนะครับ เหล็กนี้ เขาเอามาทำรอบปูครับ ไปลอยอวนติดมาเยอะครับ ก็เอามาดัด ทำเป็นหัวกรง วันพรุ่งนี้นะครับ ใส่น้ำใส่ที่ใส่น้ำ แล้วก็จับนกใส่ก็ถือว่าผ่านครับ เดี๋ยวมาดูประตูมาหน่อยนะครับ ประตู ตรงนี้ใช้เป็นสปริงนะครับ สปริงนี่ก็ดัดเอาเองนะครับ เวลา นี่ครับเกี่ยวปุ๊บเสร็จครับ แข็งครับแข็ง ขอบคุณนะครับ